สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ L Fashion Variety ครับผมรายการ
L Fashion Variety ค่ะ
Variety ดีๆ ที่จะมาอัปเดตเทรนด์ Fashion จากทั่วทุกมุมโลกเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าทรงผมการแต่งกาย หรือแม้กระทั่งสถานที่ฮิตๆที่กำลังอินเทรนด์อยู่ในตอนนี้ค่ะ
ครับ ที่ ใช่แล้ ว
พี่ปีคะพี่ปีเคยดูซีรีส์ไหมเอ่ย
ครับผม ซีรีส์พี่ไม่เคยดูเลยครับ
จริงเหรอ
ล้อเล่นแหมซีรีส์นะครับต้องเคยดูกันอยู่แล้วนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับซีรีส์ที่ฮิตๆก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากประเทศเกาหลีใช่ไหมครับผม
อืม อ๋อสไตล์พี่ปีเลยนี่คะ
ใช่แล้ว
อืม ทราบไหมคะว่าซีรีส์เนี่ยมีผลต่ออิทธิพลกับวงการ Fashion ด้วย
อืมใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าใช่ไหมการแต่งกายทรงผม่การแต่งหน้าอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อ่า ใช และทราบไหมคะว่ามีซีรีส์อยู่เรื่องหนึ่งนะคะตอนนี้เตะตาโดนใจบรรดาเหล่านักออกแบบเสื้อผ้ามากๆใช่เจ็บเจ็บเจ็บ
อืม โอ้โห เตะตาเลยเรื่องอะไรครับเนี่ยน้องเบ
<laughs> ก็ตอนนี้นะคะมีอยู่เรื่องหนึ่งจริงว่าชื่อ Downton Abbey
อืม ดาวตันแอบบี้เหรอเอ้ยมันเป็นยังไงเนื้อเรื่องเป็นยังไงเนี่ยพี่ยังไม่รู้เลย
ใช่ อ่า เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงแล้วก็ Fashion ต่างๆนี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปตามกันดูเลยดีกว่าในรายการช่วง
อืม L Fashion Update
L Fashion Update
L Angel ผลิตภัณฑ์นางฟ้าสำหรับนางฟ้าเช่นคุณ
ซีรีส์เรื่อง Downton Abbey ค่ะพี่ปีเป็นเรื่องเกี่ยวกับชนชั้นสูงของอังกฤษนะคะ
ครับผม อือหือ
ในสมัยของพระเจ้า Edwardian ที่ 7ตั้งแต่ปี
ใช่ ครับ
1901 จนถึง 1910 เลยทีเดียว
โอ้โหย้อนยุคไปนานมากเลยนะ
นานมากๆค่ะซึ่งสมัยนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงการแต่งตัวของชาวอังกฤษอย่างแท้จริงเลย
ครับผมเป็นยังไงครับผม
ต้องบอกเลยว่านักออกแบบเนี่ยเล็งเห็นแล้วก็ชอบชื่นชอบสไตล์การแต่งตัวในยุคนี้
อือหือ
มากๆเพราะว่าเนื่องจากในช่วงเวลานั้นนะคะผู้หญิงจะให้ภาพที่ขัดแย้งกับตัวเองมากๆเพราะพวกเธอเนี่ยจะแสดงออกว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเปราะบางทางร่างกาย
โอ้โหเปราะบาง
มากๆแต่ว่าภายในของเธอนะคะจะมุ่งมั่นและแข็งแกร่งมากๆ
น่าทะนุถนอม มุ่งมั่นแข็งแกร่งใช่ไหมอืม
ใช่และจึงทำให้เหล่านักออกแบบนะคะออกแบบสไตล์เสื้อผ้าออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆทำให้ได้ลุคที่อ่อนหวานแต่ก็แข็งแกร่งทะมัดทะแมงดูแข็งแรงมากๆเลยค่ะ
ครับ ว้าว
ใช่และทีนี้นะคะจะออกแบบมาทั้งกระโปรงแล้วก็เสื้อโค้ททรงระฆังใหญ่ๆเลย
อ๋อทรงระฆังนะเงาเงาเงี้ยแหละ <laughs> โอเค
เงียว <laughs> ไม่ใช่ระฆังแบบนั้น แล้วก็มีหมวกใบใหญ่ๆด้วยค่ะพี่ปี
อ๋อมีหมวกใบใหญ่ๆเลยใช่ไหมอืม
ใช่แล้วไปทางด้านของผู้ชายก็มีทั้งชุดสูทแล้วก็กางเกงด้วยเหมือนกันต้องบอกเลยว่าสไตล์นี้นะคะบ่งบอกได้ถึงความเป็น
อืม
Edwardian ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะแล้วก็ใครๆหลายๆคนที่ชื่นชอบการแต่งตัวแบบสไตล์อังกฤษโอ้โหต้องบอกเลยว่า
ย้อนยุคหน่อยใช่ไหมครับ
Edwardian นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ครับผมสวยงามมากเลยนะครับสำหรับ Fashion นะครับการแต่งกายนะครับในสมัย Edwardian ที่7นะครับกับซีรีส์ที่มีชื่อว่า
ใช่ค่ะ
Downton Abbey นะครับผมใครที่ชอบนะครับชื่นชอบการย้อนยุคการแต่งตัวเนี่ยก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับ
ใช่แล้ว อืม เห็นไหมคะพี่ปีว่าแรงบันดาลใจเนี่ยเกิดได้ทุกที่จริงๆเพียงคุณไม่หยุดนิ่งนะคะก็จะเกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆได้เสมอ
พูดได้สวยงามมากครับ สวยเท่าหน้าเลยนะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นช่วงของคุณป๊อปปี้นะครับ ที่จะมาแนะนำเทคนิคการทำผมนะครับ วันนี้นะครับ เธอจะมาแนะนำทรงผมที่เข้ากับช่วงนี้ครับ ยุคสมัย Edwardian ที่ 7 นะครับผมเราไปพบกับเธอเลยครับกับช่วง L How to
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์บำรุงและดูแลเส้นผมโอไฮโอ
สวัสดีค่ะ วันนี้ป๊อปปี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำผมสไตล์หวานๆสำหรับสาวๆที่ต้องการเตรียมตัวไปออกเดทแต่ยังไม่รู้ว่าจะทำทรงอะไรกันนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันเลยนะคะ อันแรกเลยก็คือหวีนะคะ แล้วก็หนังยางรัดผมนะคะ แล้วก็ เป็นกิ๊บดำแบบตุ่มนะคะ แล้วก็อันนี้เลยขาดไม่ได้ก็คือโรลม้วนผมไฟฟ้าวาเลนเต้นะคะ ซึ่งจะทำให้ทรงผมของเราเนี่ยดูหวานมากขึ้นโดยการม้วนลอนนะคะ และสุดท้ายที่เราต้องใช้เพื่อให้ผมนั้นอยู่ทรงนั้นก็คือ L Angel Styling Mist ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องการสไตล์ออกหวานๆเพราะเราจะไปออกเดทใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยป๊อปปี้ก็จะแบ่งผมออกไปด้านข้างเป็นการแสกข้างแบบนี้นะคะ สาวๆจะทำไปข้างใดก็ได้ที่ตัวเองชอบนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยด้านผมเนี่ยนะคะที่ แบ่งน้อยกว่าก็คืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะคะ เราจะมาถักเปียแบบเกลียวกันนะคะ วิธีถักนะคะ ก้าวผมขึ้นมา หยิบผมขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็น2ช่อเท่าๆกัน แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาผมช่อด้านหน้านะคะ ทับผมช่อด้านหลังแบบนี้ นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราเกี่ยวผม ขึ้นมา ช่อใหม่นะคะ ทับกับผมช่อที่มาอยู่ด้านหน้านี้ นะคะ แล้วก็หมุนเกลียวขึ้นไปเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวผมด้านหน้าขึ้นมา แบบนี้นะคะ ทับกับผมช่อที่เกี่ยวมาด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็ทับขึ้นไป ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอเราเกี่ยวขึ้นมานะคะ เราทวิสต์กันก็คือหมุนเป็นเกลียวแบบนี้นะคะ จนถึงประมาณ ใบหูของเราตรงนี้นะคะ ที่จะผมไปด้านข้าง เราก็ไม่ต้องเกี่ยวผมมาแล้ว คราวนี้เราก็คือหมุนได้เลยค่ะ หมุนเป็นเกลียวอย่างนี้ลงไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้หนังยางรัดผม และสเต็ปต่อไปนะคะ เราก็มาดูผมฝั่งนี้บ้าง โรลผมให้เป็นลอนนะคะ จะม้วนเข้าหรือม้วนออกได้ทั้งนั้นนะคะ ใช้โรลม้วนผมไฟฟ้า ป๊อปปี้เอาเป็นม้วนเข้านะคะ เราได้เกลียวผมที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราใช้สเปรย์ Styling Mist L Angel ขวดนี้นะคะ ฉีดที่ลอนผมอีกทีนึงนะคะ จะได้เป็นการล็อกลอนผมของเราให้อยู่ทรงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เอาเปียทวิสต์ด้านข้างที่เราเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะคะ ไปอีกด้านหนึ่งให้เข้ากับผมของ ฝั่งผมของเราด้านนี้นะคะ ผมหน้า เราจะทำให้แนบไปกับหน้าผากของเรา ทัดไว้ที่หูนะคะ ถ้ากลัวจะหลุดสามารถเอากิ๊บดำนะคะ ติดลงไปได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยป๊อปปี้จะใช้ยางรัดผมรวบผมทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเราจัดแต่งนิดนึงนะคะ สามารถดึงลงมาเท่าที่เราต้องการได้ว่าอยากจะให้ผมหน้าลงมาขนาดไหนนะคะ หลังจากนั้นดูตรงนี้นะคะ เราจะต้องเริ่มใช้กิ๊บดำนะคะ ป๊อปปี้จะหยิบผมขึ้นมาทีละช่อ นะคะ แบบนี้นะคะ หมุนนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ผมเราเนี่ยไม่ชี้ไป สุดแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็จะหมุน เราก็หมุนมาตรงนี้นะคะแล้วกิ๊บดำ นะคะ ติด ค่อยๆเกี่ยวผมขึ้นมานะคะ ทีละช่อเล็กๆนะคะ อย่าทำเป็นช่อใหญ่นะคะ ค่อยๆเกี่ยวเป็นผมให้ทิ้งปลายผมออกมาด้วยนิดนึงนะคะ นี่แหละคือที่ป๊อปปี้บอกว่าทำไมจะต้องเน้นที่ลอนผมเพื่อให้ผมเนี่ยมันดูแบบชี้ๆออกมาแบบนี้นะคะ ออกยุ่งๆนิดๆผมช่อต่อไปนะคะ เกี่ยวขึ้นมานะคะ ไปด้านหลังบ้าง เราก็พยายามให้ตรงปลายผมเนี่ยค่ะ มาด้านหน้านิดนึงจะได้ไม่ออกไปด้านหลังหมด ด้านหน้าเราจะได้ไม่ดูเรียบจนเกินไปนะคะ จะได้มีปลายผมยุ่งๆชี้มาด้านหน้า จะได้ดูว่าแบบเราผมเยอะด้วย นะคะ ช่อสุดท้ายป๊อปปี้จะให้มันลงมานิดนึง จะได้ดูเหมือนผมมันจะหล่นจะหล่นเป็นธรรมชาติสไตล์เกาหลีนิดๆนะคะ ทรงนี้ก็จะออกมาเป็นสไตล์แบบนี้ ผมด้านหน้านะคะ เกี่ยวลูกผมลงมาให้เรียบร้อย เราสามารถเราก็ฉีด hairspray อีกทีหนึ่งนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้ทรงไปออกเดทแบบหวานๆ หรือว่าเราจะไปงานอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ดีใจจังเลยน้องเบย์
อะไรคะ
วันนี้นะครับเป็นความฝันของพวกเรามากๆเลยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่อง
วันนี้เราจะได้พาทุกท่านเนี่ยออกไปในช่วง L Chill Out แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆเนี่ยดีใจจริงๆวันนี้นะครับพี่ปีนะครับจะพาไปย่านทองหล่อใช่แล้ววันนี้นะครับเราจะพาไปย่านทองหล่อแล้วก็ไปดูเทรนด์
ไปที่ไหนไปที่ไหน จริงเหรอคะเราไปทำอะไรอ่ะไปทองหล่อ
Fashion หนุ่มสาวยุคนี้ครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมน้องเบ
ดีเลย ไป
เราไปกันเลยไหมอยากไปมากแล้วครับผมพบกับพวกเราในช่วง L Chill Out ไป
โอเคค่ะ ช่วง LQL สวัสดีค่ะเย้ในช่วง
เย้สวัสดีครับ
L Chill Out นะคะ เรากระโดดจากรายการมาตรงนี้เลยนี่
เย้ ใช่แล้วเราพาไปแล้วนะครับที่นี่
เสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนกันนิดนึงเพื่อจะให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของทองหล่อ
ใช่แล้วนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่หน้า
นี่เลย
ฟังกี้วิลล่านะครับวันนี้จะพาทุกคนมาพบกับการใช้ชีวิตในช่วงเวลามืดๆหน่อยว่าเขามาทำอะไรกันบ้างนะครับที่นี่นะครับ
หน้าฟังกี้วิลล่า
วันนี้ค่ะเราจะมาดูความคิดเห็นของคนที่มาเที่ยวฟันกี้วิลล่ากันนะคะ ข้อแรกชื่นชอบอะไรในฟังกี้วิลล่าค่ะ และข้อ 2 กลางวันและกลางคืนแนวการแต่งตัวของคุณแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ข้อ 3 การแต่งตัวแบบไหนที่คุณเห็นแล้วกรี๊ดโดนใจมากที่สุดค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
ถามก่อนว่าชื่ออะไรครับผม
ชื่อแนนค่ะ
ชื่อแนนนะคะ
ชื่อแนนนะครับผม
ชอบอะไรที่ฟังกี้วิลล่าคะถึงได้มาเที่ยวที่นี่
เพื่อเพลงสนุกดีค่ะ
เพลงสนุกดี
เพลงสนุกเหรอเมื่อกี้ก็ได้ยินแว่วๆมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
การแต่งตัวเนี่ยระหว่างตอนกลางวันกับตอนกลางคืนเนี่ย
ต่างกันไหม
แตกต่างกันยังไงบ้าง
ต่างกันค่ะตอนเช้าเรียบร้อยกว่านี้
ตอนเช้าเรียบร้อยกว่านี้กลางคืนนี่ขอเซ็กซี่นิดนึ
อ๋อเรียบร้อยกว่านี้ นิดนึงนิดนึงนิดนึง
งถ้าสมมุติว่ามีผู้ชายเดินมาเนี่ยหรือว่าเป็นแฟนของเราเนี่ยโอ้โหแต่งตัวแบบไหนนี่เรากรี๊ดสลบเลยชอบ
เราแต่งตัวแบบสะอาดสะอาดก็พอแล้วค่ะ
สะอาดสะอาด
สะอาดก็พอ
ดูดีนิดนึง
เหรอพกเดตต่อไว้ได้ไหม
อันนี้ ได้ไหมคะอันนี้พอได้ไหมคะ
ได้ค่ะเรียบร้อยดี
พอได้พอได้
พอได้ด้วยเหรอ สวัสดีนะครับ
สวัสดีนะคะชื่ออะไรเอ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
่ย
ชื่อแพรค่ะ
ชื่อแพร
ชื่อแพรว้าวชื่อหวานซะด้วย
สวยชื่อหวานเลย เพราะว่าชอบอะไรในฟังกี้ครับถึงมาเที่ยวที่นี่
มาตรฐานของลูกค้าค่ะที่นี่
มาตรฐานของลูกค้า
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยมีทะเลาะกันที่นี่
อ๋อ
ค่ะ
ปกติแล้วการแต่งตัวเนี่ยกลางวันกับกลางคืนแตกต่างกันไหม
ต่างค่ะ
ต่างกัน
กลางวันทำงานไงคะ
เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
เรียบร้อย
แล้วกลางคืนนี่คือต้องเซ็กซี่แบบนี้นิดนึง
อ่า จริงๆวันนี้มาเที่ยวนะมาทานข้าวนะคะเนี่ย
อ๋อ
ถ้ามาเที่ยวจะต้องเซ็กซี่กว่านี้
กว่านี้
<laughs> ผู้ชายที่แต่งตัวสไตล์ไหนเนี่ยที่จะทำให้คุณแพรเนี่ยใจละลายเห็นแล้วแบบอ๋อฉันละลายกรี๊ดเลยแบบเนี้ย
ผู้ชายใส่ขาเดฟค่ะ
ขาเดฟ
ต้องเดฟหน่อยเดฟยีนแล้วค่ะแต่ต้องเป็นสีน้ำตาล
แล้ว อ๋อเดฟยีนสี
ต้องสีเข้ม
ใช่ค่ะ
น้ำตาล
ชื่อหลิงหลิงค่ะ
หลิงหลิง
ชื่อเจนนี่ค่ะ
ชอบอะไรที่ฟังกี้คะถึงได้มาที่นี่
ชอบบรรยากาศค่ะ
บรรยากาศโปร่งโล่ง
หลิงหลิงชอบบรรยากาศ
ใช
สบาย แล้วเจนนี่ล่ะคะ
่
โปร่งโล่งสบาย
ร้านสวยค่ะ แล้วก็เด็กเสิร์ฟก็บริการดี
อ๋อสไตล์การแต่งตัวเนี่ยของหลิงหลิงและเจนนี่ระหว่างกลางวันและกลางคืนเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง
ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
ตอบเหมือนกันเลยเหรอ
มาด้วยกัน
<laughs> ออกมาด้วยกันสไตล์เดียวกันใช่ไหม
ไม่ปกติก็แต่งเยอะกว่านี้ แต่ว่า
วันนี้ก็ทันหัน
ใช่กระทันหัน
อ๋อ
ถ้าสมมติเรามีแฟนหรือว่าเราเดินไปเนี่ยโหเจอ
ผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวแบบนี้กรี๊ดเลยชอบมาก
สไตล์แบบไหนแบบผู้ชายแต่งตัวสไตล์ไหนเราแบบใจละลายเลย
ขอเป็นเรียบๆแต่ดูดีอ่ะ
เรียบๆแต่ดูดีเรียบๆแต่ดูดีนะครับ
ไม่อยากได้เยอะ ก็แบบว่าเท่ๆ smart smart ใส่กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าจะเปรียบเทียบกับพวกดาราศิลปินนี่จะคนไหนครับประมาณดาราคนไหน
พี่โดมค่ะ
พี่โดม
ณเดชน์ค่ะ
ณเดชน์นะครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับผม
อ๋อชื่อโอมครับผม
คุณโอมนะคะ
ชื่ออะตอมนะครับ
อะตอม
เก๊ะค่ะเก๊ะ ชอบอะไรที่ฟังกี้วิลล่าคะถึงมาเที่ยวที่นี่
ดนตรีสดอะไรอย่างเงี้ย
ชอบดนตรีสด
ชอบแบบการตกแต่งครับ
การตกแต่ง
มี outdoor
อ๋อ มี outdoor ฮะนั่งชิลๆนะครับแล้วระหว่างตอนกลางวันและตอนกลางคืนเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง
ส่วนมากจะใส่พวกขาสั้นพวกเนี้ย
ตอนกลางวันก็เหมือนแบบเนี้ยครับก็แต่งแบบนี้
แต่งแบบนี้ทั้งวันเลยกลางวันกลางคืน
ทั้งวันครับ
เยี่ยมแนวมาก
เหมือนกันทั้งวัน
ทั้งวันอย่างนี้เลยสไตล์นี้
ผู้หญิงเดินมาเนี่ยแต่งตัวแบบเนี้ยชอบจังเลยใจละลาย
ใส่สีดำๆบางๆเงี้ย
สีดำ see-through เหรอ อ๋อ see-through นะครับคนนี้
ต้องบาง
โนบาน
ความเซ็กซี่ครับ
อ้าว
เสื้อยืดธรรมดาขาสั้น
จริงเหรอ
แบบเข้าไปอย่างเนี้ยแบบฟิตๆอ่ะชอบ
สั้นไหม
สั้นยังไง
สั้นหัวเข่า
สั้นสั้นสั้นเท่าหูเปล่า
โอ้หูหูก็เยอะไปพี่สั้นกว่าหูแล้วกัน
พี่เก๊ก
เรื่อยๆแบบพี่หลายสไตล์กันแล้วแต่ไปที่ไหนไง
แล้วแต่สถานที่ใช่ไหมสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิกครับ
คุณนิกมาเที่ยวฟังกี้วิลล่า
ครับผม
ชอบอะไรที่ฟังกี้วิลล่าคะ
ชอบบรรยากาศชอบผู้คนนะครับ สังคมเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่ามาบ่อยมาบ่อย
บ่อยมากครับ
เหรอเป็นกันเองยังไงคือแบบ
บ่อยมาก
เราสามารถคุยกับใครก็ได้ที่นี่เลยหรือเปล่า
อาจจะไม่ทุกคนนะครับถ้าคงทุกคนก็คงมีเรื่อง
จะถามว่าสไตล์การแต่งตัวเนี่ยระหว่างตอนกลางวันกับตอนกลางคืนเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง
อาจจะไม่แตกต่างมากครับ ถ้าออกงานสังคมอะไรอาจจะมีนิดนึงเพิ่มพ็อปเพิ่มอะไรได้ดูเด่นขึ้นมา
ถ้าสมมติมีแฟนสักคนหนึ่งหรือว่าโอ้โหสาวคนนี้เดินมาแต่งตัวสไตล์ไหนโดนใจมากๆเลย
คงต้องมองที่หน้าครับ ดูที่หน้าก่อนว่าหน้าตาสวยไหมถ้าไม่สวยก็ไปไกลๆดีกว่า
โอ้โห
ถ้าถูกใจยังไงต่อ
ถ้าถูกใจยังไงต่อ
ถ้าถูกใจขาเดฟรองเท้าส้นสูงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โชว์เรียวขาที่สวยใช่ไหมแล้วถ้าจะให้เปรียบเทียบระหว่างสไตล์การแต่งตัวเนี่ยจะเป็นดาราศิลปินคนไหน
คงไม่มีดาราศิลปินคนไหนอะไรแน่นอนดีกว่า ขอเป็น first impression
โอ้โหนะครับ
น้องเหมียวครับ
น้องเหมียว
เบียร์ครับผม
เบียร์
ชอบอะไรในฟังกี้วิลล่าคะ
ครับก็แบบส่วนมากเพื่อนก็ชอบนัดมาเจอที่เนี่ยครับ
อ๋อ
เพราะมันเป็นศูนย์กลางลานจอดรถใหญ่ดีด้วย
ลานจอดรถใหญ่
แต่ค่าจอดรถโหดไปหน่อยนะครับ
ชอบดนตรีสด
ชอบดนตรีสดนะสไตล์การแต่งตัวตอนกลางวันกับตอนกลางคืนเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง เอาคุณเบลิโอก่อนคุณเบลิโอก่อน
ของผมก็อันนี้ก็ลากยาวตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผม
ตั้งแต่เมื่อวาน
ไม่ใช่ล้อเล่นครับตั้งแต่เมื่อเช้า
ตั้งแต่เมื่อเช้าก็คือ
แต่น้องเหมียวนี่เปลี่ยนชุดที่สองก็กลางวันบ้านเราก็เมืองร้อนเนาะก็อาจจะใส่ขาสั้น ครับผมรองเท้าแตะ
ครับผม
สบาย
ครับ
กลางวันก็ไม่ใส่ใส่บิกินี่
ใส่บิกิ
นี่แหละครับแฟนผม
ใช่ค่ะก็ใส่
ครับผม
ธรรมดาสบายๆอะค่ะ
สบายสบายเนาะ
แฟนตัวเองเนี่ยแต่งตัวแบบไหนสไตล์เนี่ยโอ้โหแบบแฟนเราแต่งเนี่ยกรี๊ดเลยเลยป่วยจริงๆเลย
ก็แต่งยังไงก็รักอะครับผม
โอ้โหแต่งยังไงก็รักแต่งยังไงก็รัก
ยังไงก็ได้ครับให้เข้ากับ ร่างกายกับ body ของแต่ละคน
ตาม
ก็คือถ้าแต่งให้น่ามองอะไรเงี้ย
ขี้หึงไหมขี้หึงไหม
ไม่เลยครับผม
ไม่ด้วยนะครับ
จริงๆเราอยู่ห่างกันครับเราอยู่คนละประเทศ
แฟนเราแต่งตัวแบบไหน
ผมอยู่ลาว
อ๋อครับ
เราเล่น ทำงานเมืองนอก
ก็แต่งให้เข้ากับ
เชื่ออะไรนะเนี่ย
กาลเทศะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เข้ากับเราด้วยเพราะว่าแบบเดินด้วยกันมันก็ต้องดูเข้ากันอะไรเงี้ยไม่งั้นมันเหมือนแบบเธอไปทะเลฉันไปงาน gala dinner ก็ไม่
อ๋อโอเคก็แต่งตัวแบบให้แบบสอดคล้องกันใช่ไหมไปไหนมาไหนเราจะได้แบบเดินด้วยกันได้
ผมเป็นนี่ก่อนคุณเป็นมุนิน
มุนินแหละ แล้วผู้ชายต้องเป็นผอหรือเปล่า
โอ้ยไม่ครับ
โอเคเลยครับ
ชื่ออะไรคะ
อาร์ตครับผม
คุณอาร์ตนะครับผม
ท่าทางจากลักษณะนี้อาจจะไม่ใช่คนชอบเที่ยวนะคะ แต่ว่าถามนิดนึงดีกว่ามาที่ฟังกี้วิลล่าชื่นชอบอะไรคะ
ชื่นชอบ
ไม่ค่อยได้นะ
บรรยากาศดีครับผมร่มรื่นเบียร์อร่อยครับ
เบียร์อร่อยด้วย
เล่นดีสาวๆจับ
มาเต็ม
ขนาดไหน
จับขนาดไหน
จะมาก
การแต่งตัวของคุณอาร์ตเนี่ยระหว่างกลางวันกับกลางคืนเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง
นั่นสบายสบายครับ
สบายสบาย
กางเกงอาจจะเกง
กางเกงบ็อกเซอร์หนึ่งตัว
ไม่ถึงขนาดนั้นกางเกงว่ายน้ำครับผม แต่ส่วนกลางคืนก็จะเป็นแบบยืดยีนธรรมดา
อ๋อ
ง่ายๆๆรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบครับบางทีก็รองเท้าหนังขโมยเข้ามาบ้างครับผม
ยืดยีนง่าย
ครับ
เราชื่นชอบให้แฟนเราเนี่ยแต่งตัวแบบไหนหรือว่าแต่งมาแบบเนี้ยโหใจละลายเลย
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวแบบไหน
เห็นแล้วแบบโอ้โห
นี่ไง
ไม่ต้องสั้นก็ได้
สายเดี่ยวอะไรไง
อาจจะเป็นกระโปรง
อ๋อเป็นกระโปรง ถึงข้อเท้าประมาณนี้
ครับปิดไปเลยเดินลากเลยครับผม
ลักษณะสไตล์ที่เราชอบ
วุ้นเส้น
ชอบวุ้นเส้นแต่พอแต่งงานแล้วก็เลิกชอบ
ไม่ชอบแล้ว
ไม่ชอบแล้วชอบใครตอนนี้ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อตือครับ
วันนี้มาเที่ยวที่ฟังกี้วิลล่า
ครับ
แอบหนีแฟนมาเที่ยวเนี่ยอยากถามว่าชอบอะไรที่ฟังกี้วิลล่าคะ
สาวเอ็กมาก
สาวเอ็ก หน้าพี่เขาแล้วไม่น่าชอบสไตล์นะ
เอ็กมาก
ระหว่างกลางวันกับกลางคืนเนี่ยสไตล์การแต่งตัวนี้เป็นยังไงแตกต่างกันยังไงบ้าง
ก็กลางวันก็อาจจะต้องทำงานก็เรียบร้อยหน่อย กลางคืนก็เรียบร้อยครับ
ใส่สูทผูกไท
บางครั้งแล้วแต่ว่าเราจะไปไหนครับ
แล้วตอนคืนล่ะคะ
กลางคืนถ้านอนก็แก้ผ้าครับ
ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาจริงเลย
อยากเห็นไหมจ๊ะ
ตอนคืนเป็นแบบนี้ใช่ไหม
โอเค
สมมุติว่าพี่ตือมีแฟนอีกสักคนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมา อ่ะพี่ตือคะพี่ตือจะใจละลายแบบไหนนะโหถ้าเกิดแฟนตัวเองแต่งตัวแบบเนี้ยชอบมากๆเลย
คิดนานนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อยใส่เส้นเดียวพอ
เป็นประมาณดาราคนไหน
เส้นเดียวเส้นเดียวแบบปาก แค่เนี้ยพอ
ประมาณดาราคนไหนคะที่เห็นภาพชัดเจนเลย
ก็พัชราภาแต่พัชราภาไม่มีทางเห็นขาอ่อนผมแน่ครับ
ครับ
เพราะว่าเขาคงไม่มาสนใจผม
ครับดีใจด้วยครับ ดีใจกับพัชราภาด้วยครับ
ผมชื่อปลากรกฎครับ
ฟังกี้วิลล่ามีอะไรเจ๋งๆ
เจ๋งๆมาก
ฟังกี้วิลล่าเราขายความขายปาร์ตี้ขายปาร์ตี้ at home คือคุณมีบรรยากาศแบบอยู่บ้านมีปาร์ตี้แบบอยู่บ้านเรามีในส่วนที่เป็นสวนเป็น outdoor เป็น chill out ครับ chill out เราก็คือนั่งดื่มนั่งกินอะไรได้ง่ายๆ แล้วถ้าคุณสนุกมากหน่อยแอลกอฮอล์ขึ้นมากหน่อยคุณมาเข้าไปได้อยู่ด้านใน
ข้างในใช่ไหม
สาวๆที่นี่ก็
ไม่เป็นรอง
ใครในเมืองไทย
แล้วการแต่งกายของพี่ปาค่ะกลางวันกับกลางคืนเนี่ยแตกต่างกันไหมเอ่ย
เฮ้ยผมอายพอสมควรนะเพราะรองเท้านี่เป็นรองเท้าขับรถผมใส่ไว้ขับรถธรรมดาแล้วก็มันจะค่อนข้างแบบรักมากอ่ะมันจะยับเยินมากๆแต่จริงๆแล้วผมชอบแต่งตัวสบาย
สบาย
ๆก็เหมือนกัน
เหมือนกันผมเป็นคนที่กลางคืนกับกลางวันไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่จะใช้ความเป็น casual แล้วก็ เรียบร้อยส่วนใหญ่ต้องเน้นเรียบร้อยเพราะว่า
พี่ปาเนี่ย เห็นสาวๆเนี่ยชอบพูดสาวๆแบบไหนแต่งตัวแบบสไตล์ไหนที่แบบพี่ปาเห็นแล้วแบบโอ้ยฉันยอมคุกเข่าเลยอย่างเงี้ยฉันยอม
บอกว่าผมเป็นคนที่ชอบสรีระมากกว่าผู้หญิงหน้าสวยเนี่ยยังไม่ตื่นเต้นเท่ากับผู้หญิงสรีระสวยไม่จำเป็นต้องสูงเพียงแต่ว่าเขาต้องดูแลตัวเองได้ดีคนที่มีลักษณะการ healthy แบบนี้มันจะทำให้เขาเรียกว่า บอกถึงนิสัยว่าเป็นคนรักเป็นคนดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองดีนะครับ
เพราะฉะนั้น คุณดูแลร่างกายได้ดีขนาดนี้อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงคุณดูแลได้ดีหมด
โอ้โหคมมากคมมากสนุกมากครับวันนี้นะครับพวกเราก็พามาเที่ยวกันที่ทองหล่อนะ วันนี้นะครับก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเสื้อผ้าพิธีกรจากร้านแท็บแมนครับผม
แต่งหน้าทำผมโดย Fabella Hair Studio ค่ะ
ครับผมสำหรับนะครับเพื่อนๆที่ติดตามเรานะครับรายการของเรานะครับ L Fashion Variety เนี่ยก็สามารถติดตามรับชมได้ที่ YouTube นั่นเองนะครับส่วนใครนะครับที่ต้องการอัปเดตนะครับข่าวสารก็เข้าไปอัปเดตได้ที่ fanpage ของเรานะครับตามที่อยู่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับพวกเราสนุกกันเต็มที่แล้วเดี๋ยวจะขอลากันไปก่อนนะครับผม
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับ
Hecho que la latina no hay en Tirso de Molina, ni en Vallecas, ni siquiera en Chamberí. Y yo quiero una chinatron, dame ya esa chinatron, saca ya la chinatron. Sin cortarme un pelo, yo quiero mi caramelo, voy corriendo buscando a mi amigo Ali. Pásame una chinatron, yo quiero una chinatron, una posturita tron. No chinas, no chinas soy. No chinas, no chinas.